ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับอยู่กับช่องTuM2329นะครับผม จากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำการสอนกรอกภาษียื่นของสิงคโปร์ไปนะครับก็ผมก็ทิ้งท้ายไว้นะครับบางช่วงบางตอนนะที่ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูรายได้จาก YouTube ว่าหลักวิธีการคำนวณยังไงนะครับแล้วก็การที่จะเอารายได้ใบเสร็จเนี่ยเพื่อที่จะปริ้นออกมาไปยื่นให้กับ สรรพากรภาคเนี่ยที่จะขอใบ Certificate เนี่ยคือมันดูยังไงมันทำยังไงนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนนะฮะแล้วก็จะให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันดูได้ยังไงได้บ้างนะครับผมนะอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วก็ ไปรับชมกันได้เลย
ਚਲਾਵੇ slowly, ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਗੇਅਰ ਤੇ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਨੀ ਏ the one and only. ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ, ਵਿਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ ਫਾਸਟ। ਦੱਬ ਦੇ ਤੂੰ ਗੈਸ ਨੀ ਮਿਲੇ a bit harder, a bit harder, yo. I'm a rider, provider.
ก่อนอื่นเลยเราก็เข้า Google ก่อนนะครับผมแล้วก็พิมพ์คำว่า AdSense นะครับผมนะ AdSense เนี่ย คือตรงนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับคนที่ทำ YouTube แล้วมีรายได้แล้วนะครับคลิปนี้นะคนที่ทำ YouTube แต่ยังไม่มีรายได้อาจจะรับชมเพื่อความบันเทิงไปก่อนนะครับเป็นความรู้สำหรับเผื่อสักวันหนึ่งเราเปิดสร้างรายได้ได้เรามีเงินโอนเข้ามาใน YouTube เยอะๆนะครับเราจะได้เตรียมตัวได้ทันนะครับ อ่ะโอเคนะครับพอเราเข้าหน้า Google มาแล้วนะเราก็พิมพ์คำว่า AdSense เข้าไปนะครับแล้วเราก็คลิกเข้าไปนะครับนี่ครับลงชื่อเข้าใช้ Google AdSense นะครับ อ่ะพอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็คลิกข้างบนนี้นะ AdSense สำหรับ YouTube นะครับผมนะตรงนี้ขอเบอร์เงินไว้นิดนึง <laughs> โอเคเดี๋ยวเพื่อนๆเห็นแล้วจะตกใจนะครับผมนะ อ่ะแล้วก็ไปตรงนี้ก็ได้ครับผมชำระดูการชำระเงินก็ได้ครับผมง่ายดีนะครับ หรือใครจะไปคลิกข้อมูลการชำระเงินก็ได้นะผมก็มาก็จะมีตัวแดงเถือกอยู่เลยนะผมรอใบ Certificate อยู่นะครับ ก็เขายังไม่ส่งมาเนาะเพราะว่าเพิ่งส่งไปเขานะต้อง ส่งไปที่สรรพากรภาคเนาะรอเขาส่งกลับมานะก็ใช้เวลาน่าจะประมาณ2อาทิตย์อะเต็มที่นะครับผมนะ อ่ะ ตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าธุรกรรมนะครับ ตรงนี้อยู่เกี่ยวกับเงินนะครับเราก็กดดูธุรกรรมนะฮะดูธุรกรรมตรงนี้นะฮะกดเข้าไปนะครับ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นหน้าของรายได้ของ YouTube เราแล้วนะครับผมนะที่เขาโอนเงินให้เรายังไงนู่นนี่นั่นนะครับ มีการหักภาษีนะที่จ่ายยังไงนู่นนี่นั่นนะครับผมก็จะมีหมดเลยนะ ถ้าเราส่งไปขอใบ Certificate นะครับเราทำกรอกภาษีของปี 2566 ก็คือของปีที่แล้วถ้าทางสรรพากรขอรายได้จาก YouTube เพื่อที่จะดูว่าคุณมีรายได้จาก YouTube จริงๆหรือเปล่านะครับผมนะ ตรงนี้คือสำคัญนะครับให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับ3เดือนที่แล้วตรงนี้ครับมันจะมีให้เราเลือกปีนะครับเราเลือกไปที่ปีที่แล้วนะครับผมปีที่แล้วก็คือ 2023 นะฮะหรือว่า 2566 นะครับผมเลือกเข้าไปนะครับ หน้าต่างก็จะคำนวณขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นรายได้ทั้งหมด ของ YouTube ของเรานะครับสำหรับปีที่แล้วนะครับผมนะ ผมบอกเลยว่ารายได้จาก YouTube ผมปีที่แล้วเนี่ย ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่เนาะส่วนใหญ่จะเป็นไลฟ์สดซะเยอะนะครับ ก็รายได้ของผมจะได้ประมาณนี้ ปีนึงเนี่ยจะออกอยู่ประมาณ 4-5 ครั้งเองแค่นั้นเองนะครับผมนะ ทีนี้นะครับผมนะพอเราดูของปีที่แล้ว 2566 นะครับ มันก็ไล่ตั้งแต่เดือนมกรากุมภามีนาเมษานะ ต้องเท้าความอย่างนี้ก่อนว่ารายได้จาก YouTube เนี่ย มันจะเป็นการโอนที่แบบครบ 100 ดอลลาร์นะครับผมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางเดือนที่เราไม่ครบเนี่ยอย่างเงี้ย4เนี่ยอย่างเงี้ย43 ดอลลาร์ 73 ดอลลาร์เนี่ยมันก็จะทบเดือนไปเรื่อยๆนะครับ แต่เงินเราไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่ว่าเขารอที่จะโอนให้เราเมื่อเรามียอดครบตามกำหนดที่เขาจะโอนให้ได้นะครับผมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ดองไว้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วโอนเข้าทีนึงอ่ะอาจจะได้เยอะก็ได้นะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนขยันนะฮะ แต่เกิดใครแบบช่องแบบดัง ๆ อย่างคนติดตามหลักแสนหลักล้านเนี่ยเขาแล้วเขาทำคลิปมีคนดูหลักแสนหลักล้านเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เงินจาก YouTube ทุกเดือนนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเงินเดือนเลยก็ว่าได้นะครับ อ่ะทีนี้นะครับผมนะรายได้จาก YouTube ดูยังไงนะครับ ข้างหลังมันก็มีบอกอยู่แล้วนะครับ แต่เราจะดูใบเสร็จรับเงินนะครับ เพื่อที่จะปริ้นออกมายื่นสรรพากรนะครับ เราก็จะคลิกดูนะครับเริ่มจากเดือน มกราก่อนนะครับปุ๊บเราคลิกปุ๊บ เดือนนี้เราไม่มีรายได้จาก YouTube นะครับเราก็ปิดไปนะครับ กุมภานะครับมีไหม กุมภานะครับมีแล้วนะครับ หลักวิธีการดูง่ายๆเลย ถ้าเกิดคุณรู้ว่าตัวเองมีรายได้จาก YouTube มันจะขึ้นแถบตัวหนังสือสีฟ้าตัวนี้มานะครับ หลักวิธีการปริ้นมีอยู่ 2 แบบนะฮะที่เพื่อนๆสามารถเอาไปทำใน Photoshop ได้นะครับ ก็คือเอาไปเรียงไทม์ไลน์กันได้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับผม ก็หลักวิธีการดูก็จะมีอยู่ 2 แบบ 1 เลยคือการคลิกตรงนี้เลยนะครับนี่คลิกไอ้ตรงแถบสีฟ้านะครับ พอเราคลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาหน้ามัน พอเราคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ มันจะเป็นใบเสร็จรับเงินตรงนี้นะครับ ก็ปริ้นรวบรวมไปส่งสรรพากรด้วย บางที่ขอบางที่ไม่ขอนะ ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆต้องส่งไปที่สรรพากรภาคอะไรนะครับผมนะก็แนะนำให้โทรไปถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับผมนะตรงนี้ก็จะมีใบเสร็จรับเงินนะครับ
Okay.
ตรงนี้ครับ ต่อไปนะครับ ที่เราจะสามารถดูได้อีกอันหนึ่งก็คือตรงปริ้นตรงนี้เครื่องปริ้นตรงนี้นะครับ สามารถคลิกไปได้เลยนะครับ
Oh no!
พอเราคลิกไปเสร็จปุ๊บตรงนี้ก็เหมือนว่าเป็นรายการการจ่ายเงินนะครับของยูทูบเบอร์นะครับ อีกหน้าหนึ่งเป็นใบเสร็จรับเงินนะครับ หน้านี้นะครับ ใบเสร็จรับเงิน อีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นรายการการจ่ายเงิน ข้อมูลการชำระเงินนะตามนี้เลยนะ ข้อมูลการชำระเงินนะฮะตรงนี้เขาก็จะมีรายได้จาก YouTube 29 ทบแล้วโอนให้คุณ 102 ดอลลาร์อย่างนี้ครับ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 ก็ เรา เราเนี่ยมีการโอนเงินให้คุณนะปีที่แล้วเดือน2นะอะไรเงี้ยคือเขาก็จะ มีข้อมูลชัดเจนนะครับตรงนี้แหละที่เราต้องปริ้นรวบรวมไปส่งสรรพากรถ้าเกิดเขาขอนะครับผมนะก็มีอยู่2อย่างนะครับที่ทุกคนต้องรู้นะครับผมอ่ะทีนี้นะครับ พอเรารู้แล้วว่าอ่ะเดือนนี้มีโอนเราก็นับเลยครับ1แล้วเราก็ไล่ดูครับเดือนไหนมีโอนอีก1อันแล้วนะ อ่ะไล่ไปครับ อ่ะต่อมาผมผ่านมาอีก4เดือนนะโอนเข้าอีกครั้งหนึ่งนะ126ดอลลาร์นะครับอันนี้อันที่2นะครับอันนี้อันที่2นะครับอ่ะ2ปึ๊บไล่ไปครับอ่ะอันนี้อันที่3นะครับโอนเข้ามา100ดอลลาร์นะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ไม่มีแล้วก็ปิด นะครับ อ่ะแล้วก็อันที่4ก็สรุปว่าปีที่แล้วผมมีเงินโอนมาทั้งหมด4ครั้งนะครับช่องเราไม่ได้ใหญ่มากนะครับคือได้แค่นี้มันก็ดีใจมากๆแล้วครับ10,000 20,000 30,000นะครับก็คือได้รายได้แค่นี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่มีชื่อเสียงแบบเรานะครับผมนั้นก็ถือว่าเป็นค่าขนมได้ดีเลยนะครับ อ่ะ ก็ ปีที่แล้วก็เราจะมีรายได้โอนทั้งหมด4ครั้งนะครับ4ครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรารู้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็ปริ้นเลยนะครับปริ้นมาให้หมดเลยหน้าที่เราต้องไปรวมสรุปให้เขานี่ก็ไม่ได้ยากนะครับผมนะมันก็จะมีอยู่2หน้าเนาะก็คือกดตรงนี้1นะครับ อ่ะกดตรงนี้เป็นใบเสร็จรับเงินนะครับที่เราต้องปริ้นออกมานะครับตรงนี้เราสามารถทำเป็นกระดาษ A4 แล้วก็2เดือนน่ะให้มันมาอยู่ข้างล่างนี้ได้นะครับปริ้นออกมาได้นะครับ เพราะว่ากระดาษ A4 เรามันกว้างเนาะ มันยาวเนาะก็เอาอันนี้1อันอันนี้1อันนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะที่เพื่อนๆต้องไปทำใน Photoshop นะครับ ก็คืออันนี้นะครับเพื่อนๆต้องแคปหน้านี้ไปเลยนะครับแล้วก็ลบตรงนี้ออกนะครับลบตรงนี้ออกหมดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนวันที่นะครับเป็นวันที่1มกราถึงวันที่31ธันวานะครับผมแล้วก็ไล่ไปเลยครับว่ามกรานะครับเรามีเงินเท่าไหร่นะครับคือตรงเนี้ยให้เพื่อนๆใส่ไอ้ตรงที่ YouTube มันโอนให้เรานะครับ มันจะเป็นแบบว่าบรรทัดบรรทัดบรรทัดไปเลยนะครับของผมมี4ของผมมีการโอนมา4ครั้งใช่ไหมปีที่แล้วใช่ไหมฮะ ผมก็จะใส่ตรงเนี้ย4ครั้งนะครับ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นหน้าของใบเสร็จรับเงินนะครับตรงนี้นะก็คือแนบส่งสรรพากรนะครับผมนะ เขาจะได้รู้ว่าเราทำช่องจริงๆนะครับเรามีช่องเรามีรายได้จริงๆเราขอใบ certificate เพื่อที่ไปยื่นนะครับเขาจะได้แบบมีข้อมูลน่าเชื่อถือนะครับเขาจะได้แบบ รีบส่งให้เรานะเราจะได้ ไม่ได้โดน YouTube มันหักเงินนะครับคือทีนี้เราก็จะถ้าเกิดเราส่งข้อมูลเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเงินจาก YouTube ที่เขาจะโอนให้เราอ่ะมันก็จะไม่มีหักอะไรแล้วนะมันก็จะได้แบบเยอะมันก็จะได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะครับแนะนำให้ทำให้เรียบร้อยนะใครยังไม่ดูไปดูคลิปนี้นะครับผมนะผมเพิ่งลงไปน่าจะผมเพิ่งลงไปเมื่อวานนะครับก็ไปดูกันได้นะครับผม อ่ะนี่ครับก็จะเป็น ทั้งหมดนะครับสำหรับการที่เราจะแนบใบเสร็จรับเงินของ Google AdSense ไปให้ทางสรรพากรนะครับ ให้เขาดูนะครับผมนะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณไปขอเอกสารนะคุณไม่มีหลักฐานนะคือยังไงคือมันก็ชั่งใจเจ้าหน้าที่เขาถูกป่ะจ้างคุณแบบมีหลักฐานชัดเจนไปเลยเขาจะได้รู้เลยว่าโอเค คุณต้องการขออันนี้นะ เพื่อที่จะไปยื่นอันนี้นะนู่นนี่นั่นไงเขาก็จะรู้เลยนะครับเพราะเชื่อว่าเจ้าหน้าที่สรรพากรนะเขาก็ มีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์อยู่แล้วละเพราะว่ามันไม่ใช่เราคนเดียวแน่ที่เราทำนะอ่ะโอเค ใครที่มาเห็นคลิปนี้ก็ถือว่าโชคดีไปแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคนที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับ หน้าใหม่หน้าเก่านะ หรือว่าคนที่ช่องโตแล้วช่องกำลังจะโตนู่นนี่นั่นยังไง ผมก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ สิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นนะครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีคนติดตามเยอะๆนะครับ แล้วก็มีรายได้จาก YouTube เยอะๆนะครับผมนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ถ้าชอบก็ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะ แล้วพบกันใหม่กับคลิป EP ต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้สวัสดีครับ
Gas ਨੀ a little bit harder, a bit harder, yo. I'm a rider, provider.